สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่เขาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องมากับแฟนคลับมื้อนี้มากับแฟนคลับ
สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> เดินทางฟ้าวๆพี่น้อง ฟ้าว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 ไปธุระนี่ครับ
เดินทางด่วนพี่น้อง
ครับครับมีธุระด่วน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 ด้วยด่วนด่วน
เดินไปไสพี่น้องเขาว่า
นะครับที่ บ้านแพง
เออไปบ้านแพงซิตี้พี่น้อง
นะครับ ครับไปบ้านแพงนะครับพี่น้อง
เดินทางด่วน
ไปทำธุระด่วน
เพราะว่า มื้อนี้ตั้งหลักที่แรกเขาก็จะไปปลูกอ้อยแล้วพี่น้อง เอารถเอาล่าออกไปสวนอ้อยแล้วไปฮอดแล้ว เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันลงสวนอ้อยบ่ได้ฝนตกแห้งบัดนี้มา
ลงมาเลย ขี้ตม ฝนตกเมื่อวานนี่ขี้ตมแห้ง
ฝนตกเมื่อวานนี่พากันอยู่หน้าบ่ตกแห้งเด้เอาทั้งอยู่หม่องกัน พากันอยู่หม่องขึ้นอ้อยหม่องหม่องตัดพันธุ์อ้อยหม่องขึ้นอ้อยฝนบ่แห้งบัดหม่องสิไปปลูกแล้วมันแห้งแหม่บัดนี้แหม่
<laughs>
<laughs> ก็เลยพากันนั่น
โอ้ ยเดี๋ยว
ก็เลยพากันนั่นเบรกบ่มีเวียกมื้อนี้เป็นบ่มีเวียกก็เลย
พอดีมีธุระทางผลด่วนก็ได้ได้ไป
ชวนกันกับอาจารย์ตาย
ครับ
กันดอกว่าเอ้าอันซั่นถือโอกาสมีธุระด่วนไปบ้านแพงเฮาไปบ้านแพงถือไว้สะดอกเว้ากันปุ๊บปั๊บก็เดินทางเลยพี่น้อง
ครับเกือบบ่ได้อาบน้ำ
ขนาด ขนาดมื้อเช้านี่พากันเว้ากันเกินๆซื่อๆเด้
จ้า
เว้ากันเกินๆว่าสิไป มื้ออันเสียมกินเบิ่งบักกัน ปลาแดกอึ่งว่ามันสิแซ่บบ่เพื่อได้ไปบ้านแพงซั่นเว้ากันพอได้ไปอีหลี
อีกจังมือสองมือ <laughs> บ่เป็นตะเว้าบ่เป็นตะเว้าเกินไปถ่าตอนนี้ไปอีหลีเด้อนี่ซั่นดอก
ก็ เออว่าเป็นตาเป้าเกินไว้ดอก นะ พี่น้องเขาว่าเดินทางปลอดภัยเด้อว่าซั่น
ครับ
พี่น้องเขาว่าเป็นเพิ่นบอกมื้อเช้านี่ว่า
ครับผมขอบคุณครับพี่น้อง
เพิ่นก็ ถึงกับว่า ได้เห็นว่ามันเฮาสิได้ไป หมดแม่ลำเภาพากันเว้าเกินซื่อๆอาจารย์ตาย <laughs> ก็เลยได้ไปอีหลีเอ้าโอกาสเดินทางไปบ้านแพง ไปทำธุระพี่น้องทำธุระ จำทราบก็เตรียมมื้ออื่นได้ลงปลูกปลูกอ้อยได้ ปลูกไก่ได้ไป นั่นไปนี่ช่วงนี้ก็คือว่าล่ะเนาะ ไปไสมาไสก็ให้เฝ้าระวังเอา
ครับ
ให้เฝ้าระวังเอา พกแมสพกเกี่ยวพี่น้อง พกแมสพกเกี่ยว เฮ้ยหันใจออกว่าพอ
นี่ออกอยู่
เพิ่นว่า อยู่ในรถแต่อยู่เกินกันอยู่เกินสามคน
สองคน
พุ่นเด้ บ่อยู่อยู่ไปคันสามคนเพิ่นให้นั่นใส่แมสเด้เพิ่นว่าสองคนนี่สองคนนี่ก็เพิ่นหยวนให้อยู่แต่ว่าก็
นี่
พกไว้คือเอาพี่น้อง
อืม
เพื่อโน่นนี่นั่น ได้มาแปบรถ
พี่น้องเขาผาจิว่าไปหยังบ้านแพงไปสงสัยสิถามนะ
อืม
ชินฮอดไม่ใช่ปีก็เพิ่นยี่ตรงนี่เด่น
พี่นอดยายสินี่
ให้ไปถามข่าว
อืมพี่นอดยายต้องโทรหาอยู่ดอก
นี่
ว่านก็ว่าฝนตกอยู่
โทรหาอยู่ว่างฝนตกอยู่
ว่านว่าฝนตกยายว่า
เพราะว่าทั้งสีบนเรื่องในบ้านเขาแล้วแล้ว
อืม
คันธนาก็ตัดแล้วแล้วผมตัดแล้วแล้ว
จ้ะ
บ้านนี้ว่าน่ะเหลือแบงค์สุดท้ายแล้วแต่มันลงพันได้
ลงบ่ได้พี่น้อง
ก็เลยสิไปถามข่าวยายทั้งพุ่น
หาถามข่าวถามข่าวพี่น้องทั้งพุ่น
ถามข่าวยายก่อนนะครับ
ไปหยอดเบิ่ง
อืมครับ
ว่าสิใช้แมสนั่นล่ะถามข่าวกันเนาะ
เนี่ยใส่หมวกกันน็อกความมันอ่ะคันมีน่วมก็สิใส่น่วมพุ่นล่ะวะ มันจังบ่ได้แบมือนะ ใส่น่วมมาคือนักมวย
สองเฒ่าเว้าม่วนพี่น้องสองเฒ่าเว้าม่วนเป็นนำทาง
ครับ เป็นไงเนาะพี่น้องเฮาทั้งพุ่นเนาะ ทั้งไกลทั้งไกลทั้งเมืองนอกเมืองหน้าเมืองไทยเมืองลางเฮาเป็นจั่งใดเนาะ ถามเขาถามข้าวพี่น้องเฮาอยู่ดีสำบายกันบ่เนาะนะครับ
พี่น้องเขาก็สิว่าเอ้ยสองเฒ่านี่ แปลกๆไว้มื้อนี้
<laughs>
เว้าสองคนในรถ
อืม
เพราะว่า คันถ่ายนอกรถจั่งซี้โทรคือว่าน่ะมันโทรศัพท์แม่ลำเภาอั่นคันถ่ายยามเว็นจั่งซี้
มันร้อน มันร้อน
ถ่ายบ่ได้เดะพี่น้อง
มันร้อน
มันร้อน แต่นี่อยู่ในรถทรงมีแอร์แหน่จักหน่อย
เออ โทรศัพท์โทรศัพท์มันสิห่างแล้ว
เออโทรศัพท์สิฮ้าง
วันคนสิห่างบ่แม่นโทรศัพท์ห่าง
ฮ้างก็ฮ้างใส่ยาม
โอ้ ยำ
ฮ้างก็ฮ้างใส่ยามบ่มีเงินเนาะเพิ่นว่าอยู่นี่แหละ
เออ โอ้ย พ่อแม่ก็เอ้ย
อ่ะสู้ๆไปเนาะพี่น้องเราเนาะ
แม่นครับ
สู้ๆไป
ทำมาหากินกันต่อไปพี่น้องเฮานะครับระมัดระวังเด้อเดินทางไกลทางไกลเอา
จ้ะ
นะครับปิดหน้าปิดตาปิดดัง เออคันมีน่วมก็ใช้น่วมเอา นะครับ <laughs> ใช้น่วมใช้หมวกกันน็อก ครับ
พี่น้องเราบ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเราเข้าใจทุกสถานการณ์เนาะ
เนี่ย ทุกคนต้องทำมาหากินนะย่านให้จังไดย่านก็อดเอาตัว
เข้าใจทุกสถานการณ์
ย่านก็ได้อดเอาเพราะมันมีธุระก็ต้องได้ไป
จ้ะ
คันบ่จำเป็นก็บ่อยากไปดอก
อืมพี่น้อง
ครับ
อีพ่ออีแม่เราเขาก็ว่าอยู่อย่าปะล้อหน้าปะล้อหลังเด้อเด้อว่าซั่นอย่าปะล้อหน้าปะล้อหลังเด้อเด้อสองเฒ่าหั่นระวัง <laughs> อีแม่อีพ่ออีแม่เขาเป็นห่วงเป็นใย
ถ้าปวดเยี่ยวก็สิจอดเยี่ยวรอข้างทางเอาดอก
<laughs>
น้ำมันก็เติมก็บ่ลงรถดอกเติมเติมก็เติมปั๊มเดียวบ่ค่อยมีรถเข้าเด้พี่น้องนะครับ มันจังบ่ได้คนจังบ่พลุ่นพล่าน
จ้ะ
เติมก็เติมหม้องปั๊มบ่ค่อยมีรถนะครับพี่น้อง ของเฮานะครับ ระมัดระวังคือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้บอกกันง่ายบ่บอกกับพี่น้องเฮาก็ได้
เอ้า อันมื้อมื้อเช้านี่เบิ่งข่าวน้ำท่วมทั้งกรุงเทพเด้
เนี่ยเอา
เห็นน้ำท่วมทั้งกรุงเทพเห็นเขาเจ้าลง YouTube ลงข่าวว่า
อืมเป็นจังได๋
แม่นท่วม จุดใดน้อท่วมอยู่แถวแถวใดน้อ้
โอ ยเนาะ
เห็นด้วยเขาเจ้าลงลงมาเบิ่งอยู่วังสองสามชั่วโมงที่แล้วนี่ล่ะว่าซั่นเขาเจ้าถ่ายมานั่นน่ะมื้อเช้านี่แต่มื้อเช้าๆพุ่นเด้
อืม โอ้
เห็นน้ำท่วมน้ำท่วมกรุงเทพว่าซั่นเขาเจ้าว่าโอ
พี่น้องค้รับบ่เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพแฮ่งลำบากว่าซั่นโอ้ยเนาะพี่น้อง
ย อืมนั่นล่ะเอาสู้ๆพี่น้อง
จะตายก็มีอันอ้ายมีน้องอยู่ในกรุงเทพก็ได้แต่ว่าก็โทรเว้ากันคุยกันอยู่ระมัดระวังเด้อทั้งพุ่นก็ได้ระวังตัวไผตัวมันเด้อว่าซั่นดอกเบิ่งกันบ่ได้เด้แนวจังซี่ซั่นดอก
<laughs>
เป็นหยังก็ไปหากันบ่ได้เด้ตอนนี้ว่าซั่นดอก
แม
ของข้อยก็เบิ่งเจ้าเจ้าก็เบิ่งตัวเจ้าของต่างคนต่าง
่น คิดฮอดกันได้วิดีโอคอลหากันเอาแต่ละคนซุมื้อนี้
แม่ นนะครับ นะครับพี่น้องดีแน่แต่ว่ามันมีแนวนี้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะครับ
แม่นค่ะ ได้เห็นนำกันได้คิดฮอดกันก็เบิ่งคลิปเบิ่ง
ยังดีอยู่
YouTube เบิ่งวิดีโอคอลเอา
แม่นครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับพาฟันวิกฤตนี้ออกไปให้มัน ผ่านไปด้วยดีนะครับพี่น้องนะครับสู้ๆนำกันไป อดเอาพี่น้องใหญ่แล้วสิให้ก็กระเทิน
<laughs>
<laughs> คันว่าใหญ่ได้ให้ได้นี่ เหลือใจนะเฮ็ดหยังบ่ได้ได้แต่คำว่าเหลือใจนะพี่น้องนะครับ
เหลือใจ
เสียใจ
ก็ยังคุณสร้างแล้วเว้าเนาะ
เออ คันบ่ว่ายังไห้นะได้คันบ่อยากอายคนนี่มันมัน บ่แห้งเลยคน นะครับ ผู้มีภาระมีหยังสิแหล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
เด็กน้อยเด็กน้อยก็ว่าสิเปิดเทอม
จักหน่อยก็ว่าเปิดเทอมโอ้ย
แต่ว่าก็เลื่อนไปได้ได้ยินว่าเลื่อนไปหลายโรงเรียนอยู่เด้
บ่ อ๋อพื้นที่สีแดง
เลื่อนไปฮอดวันที่สิบสี่
ครับอ๋อสู้ๆเด้อนะครับลูกเต้าก็ได้
พื้นที่สีแดง ระวังเอาแล้วเนาะ หม้องใดก็ได้
คันมัน
ดิตนลูกตนเต้าดิตน พ่อตนแม่ดิตนพี่ตนน้องละเนาะทุก
เหลือโตนเหลือทุกคู่ทุกคนนะ
แต่ว่าทุก
ครับ
ทุกอย่างก็คือ มัน มันได้สู้ไปนำกันนั่นล่ะมันได้สู้ไปนำกันเพราะว่าบ่ได้เจอแต่เฮาดอก
นี่
ประเทศอื่นเขาเจ้าก็เจอคือกันนั่นล่ะ ผู้พี่น้องผู้อยู่นอกนอกเมืองนากลับมาบ่ได้ก็ สู้ๆเด้อ เบิ่งคลิปแม่ลำเภากับอาจารย์ใต้ไป เป็นกำลังใจพี่น้องเฮาสุผู้สุคน
ครับ
เป็นกำลังใจไปนำกัน อยู่ไปแบบ สู้ๆ
เนี่ย
ทุกอย่างอยู่ไปอยู่แบบสู้สู้สู้กำลังใจที่ดีเท่านั้นพี่น้อง
สู้เด้ คือคนเฮา
สิได้ฝ่าฟันวิกฤตไปนำกัน
ครับคนเฮานี่คือท้อได้แต่อย่าถอย
แม่นค่ะ
นะครับพี่น้องให้กำลังใจคือผมก็เคยท้อคือกันแต่ผมบ่ถอยเด้พี่น้องผมถอยบ่ได้
<laughs>
คันผมถอยแสดงว่าผมถอย
ถอยก็เหยียบน้ำต้นแล
<laughs> ท้อ แม่น้
วเพราะว่า
พี่น้องเฮาเฮาท้อได้นะพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าถอยสู้เข้าไป ดันเข้าไปทุกอย่างมีทางออกแม้กระทั่งโคกนะพี่น้องโคกว่าก้นมันตันเฮาตำแห้งมันยังรู้เด้พี่น้องมันยังมีหม่องปอดซอดออกไปจนได้นะ นี่คือกำลังใจนะครับพี่น้อง บ่มีสิ่งใดที่ดีไปกว่าคำว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
นะครับ ครับมีหยัง
ที่แน่ๆสองผัวเมียอยู่นำกันล่ะพี่น้องให้กำลังใจกันเด้
แม่
อ
บอกกันมีหยัง
เว้ากันมีหยังหันหน้าเข้าหากันเว้ากันสอง ที่ให้กำลังใจกันสองคนแล้วก็จังค่อยส่งผ่านไปให้พี่น้องเฮา
ทุกอย่างมีทางออก
จ้ะ
ทุกอย่างมีทางออกนะครับ
คือแม่ละพ่อกับอาจารย์ใต้นี่แหล้วเว้ากันได้ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่สองคนแต่ละมื้อแล้วก็บวกกับพี่กับน้องนำ
คือ ครับ
จ้ะ
เอาลงมาพี่น้องเฮา
เว้าหัวหัวม่วนให้กำลังใจกันไป กันแนวใดที่มันเป็นปัญหาใหญ่ๆ ปัญหาที่ตันๆเนี่ยเฮาคุยกันผู้หนึ่งว่ามีความคิดผู้หนึ่งว่ามีความคิดสอดไปได้พี่น้องเอ้าคันมันเป็นแบบนี้แบบนี้คันเว้ากันผู้คิดผู้เดียวบ่ออกเด้ตันมึกกึกเกินล่ะบัดไปเว้าสู่กันฟังเอ้ามันเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้สอดปัดโลดตัว บัดนี้สองคนคิดบ่ออก ปรึกษาพี่น้องเด้บัดนี้
แม่
แม่นมันต้อง มันต้องเว้ากัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พี่น้องทุกคนแล้วคิดบ่ออกก็โทรหากันเอาแล้วพี่น้องไปหากันบ่ได้ช่วงนี้ เอาสู้ๆสู้ๆเนี่ยพี่น้องเขาก็สิว่าเนี่ยสองเฒ่ามาพร่ำพรรณนาอีหยังเว้าไปตั้งให้พี่น้องเขาเป็นหมู่
ครับ
หมู่นำทางเดินทางไปบ้านแพงพี่น้องตอนนี้ ให้พี่น้องเขาเป็นหมู่ไปนำทาง <laughs> เพราะว่า แม่และพ่อกับอาจารย์ใต้สิได้ไปธุระด่วนกันเลย ด่วนจีไปสนีจานนั่นล่ะพี่น้อง
โอ้
<laughs>
ย
<laughs> ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าแต่กี้เว้าดีๆเด้เนาะ
ครับ
ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าว่าซั่นเพิ่นว่า ตอนซุมื้อนี้นั่นลืมแล้ว
คำคำนี้ลืมเลย
ลืมหลอนเว้าขึ้นมาก็คิดพ้ออยู่เด้อ
<laughs>
แต่กี้ <laughs> ส่งจดหมายหากันน่ะนะใช้ไปรษณีย์ เอ้าคลิปนี้พาพี่น้องเฮา ร่วมเดินทางซ้ำนี้ไว้พ้อกันอยู่บ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
พ้อกันอยู่บ้านแพง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
นี่คลิปหน้าพบกันไหมขอบคุณคร
สวัสดีคัะ
บ สวัสดีคร่ับ